แล้วน้องเคยมีผัวไหมล่ะ
แม่ไม่ผัวที่ไหน ถามว่าว่า
อ๋อแม่ไม้
ค่ะ
แล้วเคยได้ไหมผัว
ได้มั่งก็อย่างนั้นแหละ มันประปรายอ่ะปีนี้ ไม่เยอะ
ได้ผัวมันปลูกฝรั่งเลยนะ
ไม่เอานะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นไงไม่รู้ จงใจไม่ได้ห่อถุง ได้ผัวก็อยู่กันลำบากขี้เกียจหาอยู่คนเดียวดีกว่าจะได้เป็นผู้หญิงหลั่นล้า
ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอาแล้วเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ
แม่ค้าอีหยังจังผู้ให้เถ สิมาซื้อตำบักหุ่งคือสิมาสอแม่ค้าเดี๋ยวนี้ ผู้ให้ปานนี้จังไหนจังกล้าเกิด ว้ายแม่ถามจอกหลอกเกกเลกเนาะ ให้ถามนี่แม่ค้า ถามหยังอีก ผู้ให้จังสิได้กิน
ชิว
ได้พ่อ
เอ็งรู้ไหมทำไมหมามันถึงเห่าลูก
แล้วพ่อรู้ไหมล่ะพ่อ
รู้แล้วเนาะเอ็งรู้ไหมเนี่ย เอ็งรู้หรือเปล่าหรือว่าเอ็งไม่รู้ ทำไมเอ็งไม่รู้อ่ะ
ก็หนูไม่ใช่หมาไงพ่อ
เอ๊ะ
คิดฮอดแห้งแห้ง โทรหากะบ่รับสาย คิดฮอดหลายหลาย
พ่อพ่อ
อะไรไปชา
พ่อรู้ไหม
หูยังอีกเดี๋ยวนี้
ไดโนเสาร์มีกี่พัน
ไดโนเสาร์มีกี่พัน ห่วยมีสองพัน
อืม
สามพัน
อืม
เอ้าแล้วเอ็งคิดว่ามีกี่พันอะตอบมาสิ
ศูนย์พันไงพ่อ
พ่อใหญ่แสงพ่อใหญ่แสง
เออ
ห่วยสร้างอีหยังคือสร้างโพดสร้างเหลือแต่เฮือนซ่านนั่นไปเบิ่งเจ้าอยู่นี่ก็จะแม่นมีความสุขหลายเนาะพ่อใหญ่แสงเนาะลูกเต้าก็ใหญ่เบิดล่ะ
อันใดอันใดก็บ่ได้ยากเด้ยายคอง เขาของอยู่เฮือนน่ะก็มีแต่ลูกล่ะเขาซื้อมาไว้ให้พอเจ้าอยากได้หยังเจ้าอยากกินหยังเขาซื้อมาไว้ให้เมิดล่ะ เขาส่งมาให้เมิดแต่ว่าเก็บเงินปลายทาง
ดีเนาะลูกเจ้า เก็บเงินปลายทาง
เออ
ไผละจ่ายบาทนี่
ค่อยนี่แหล้ว ว่าแต่อยากได้เขาสั่งให้เมิดจังว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เขานี่ค่าสร้างก็เงินข่อยเด้
อุ้ยดูแลพ่อแม่ดีคัก
ลูกข่อยละดีแท้
ซุมื้อนี่กูใช้ชีวิตแบบบ่เน้นสมหวัง เน้นสมมุติ สมมุติว่าสวย สมมุติว่ารวย สมมุติว่าสดใส ซุมื้อ